หนึ่งสองโอ๊ยไหล
มึงสองสามข้อมึงก็ไม่พูดเลยสักอย่างเหรอ
<laughs>
มา มารับใช้ข้าเดี๋ยวนี้นางทาสรับใช้ มาให้ข้าใช้งานเดี๋ยวนี้
มึงต้องใช้มึงเนาะ มึงไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นางหญิงจะ
อย่างอะไร
ไปเอาไอ้ข้ารับใช้มา
อีห่านี่อุ๊ย ยังสวยกูเลย
เอา
นี่ไงถ้ารับใช้อยู่นั่นน่ะเนี่ย อยู่นี่
อืมใช่อีห่านั่นแหละ
เอ้า หนึ่งก็ไม่ใช่ค่ารับใช้แล้วเป็นตัวอื่นดีกว่า เออ เอ้า ในนี้มี skin ทองด้วยเหรอวะ
ยิ่งเหมือนเลย
สอง
โอ้ยกูแลก เร็วๆรีบเล่นเถอะ ไม่ต้องมีเปิดตัวหรอกเอาแบบ basic เลยแบบเล่นไปเร็ว
เออ
สกปรกโสโครก
ๆมึงอ่านอยู่เหรอ
ใช่อาจอยู่
แหมสกปรกโสโครกไม่ดูตัวเองอีกากินอย่างกับแร้งแล้วมั้งเนี่ยอีเหี้ย
เออจริง
skin ทองเหรอน่ะอันนั้นคือ skin ทองเหรอน่ะ
ฮะ
skin ทองตำหนักไหนเอ้ย skin ทองตำหนักไหน
กูด่าใคร
ถามจริง
กูด่าใคร
กูด่า skin ทองไหม
เอ้า
กูติชม skin ทองไหม
กูด่าใครวะกูยังไม่ทันด่า
ขอให้กู
ไม่แล้วกูด่ามึงไหมล่ะ
มีผู้ถูกไหมวะ
กูด่ามึงไหมกูด่า
อย่าสถานการณ์โอ้ยคนดูยิ่งเขาชอบกันอยู่
อีห่านี่ใส่อารมณ์
มันเป็นอย่างเงี้ย
กูอยากเล่น
นี่ ทุกคนมี
ไม่สาระ
skin หมดเลยอะ หา skin ใส่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง งั้นว่าถ้ากูใส่ skin พวกนี้ไป ถ้ากูเล่นไม่เก่งเขาจะหาว่ากูกากปะวะ ใส่ skin บีไปนี่แหละ นี่กระทะทองแดง นี้ไปใช้ทดสอบก่อน เอาจริงดิสาวน้อยเล่นสาวน้อยซะด้วย
เราจะหนีออกจากบ้าน ไปหาคุณตา
โอ้ย เงียบ เงียบ
ชื่อมองโกเลีย ไปหาคุณย่าชื่อ
Shut up
ปาตี
Shut up
ไปหาคุณพ่อ
Shut up
ชื่อพอลิตี้
โอ้
ไปหาคุณแม่ชื่อกำมะถัน วันนี้จะมาตามหาคุณแม่กันนะคะคุณแม่จ๊ะอยู่ไหนวันนี้นั่งเล่นชิงช้ารอดีกว่า
ชาร์จทองแดงมา โอ้โหนอตันของแท้เสียงจริงเสียงเป็นนอตันของแท้ ตัวตายตัวแทน
นอร์ตันคือตัวอะไรอ่ะ
แต่เป็นพ่อหนูก็ไม่ได้
ตัว
นอตันปล่อยว่ะ
ตัวอะไรจะตาย
เอ้ยสาวน้อยมึงอย่า ตดแป้ใส่มันนะ
อันนี้ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยกูแต่ที่เหลือไม่รู้
กู50-50อ่ะ
แอบดูสิ อ้าวเอาแล้ว เกิดศึกกับผู้หญิงแล้วเกิดศึกพวกมีมดลูกแล้ว
นะ
เอ๊ะมันเหมือนรอบผู้หญิงมันเหมือนรอบที่แล้วนะที่กูโดนตีอ่ะเพราะไอ้ฮอตกูจำได้ว่าไอ้ฮอตเล่นพี่ตอนไอ้อาร์ตเล่นคาร์บอยเอ๊ะหรือว่าเรางั้นไอ้อาร์ตเล่นคริกเก็ตวะ
อืม
กูเล่นชิคเก็ต
เกตโอ้ย
โอเคกูใกล้มาเสร็จแล้ว
เกตมันผลักมันผลักทันไปหา
ไอ้เติ้ลเข้ามาแล้วไอ้พี่เติ้ลเข้ามาแล้ว
มึงอย่าพูดมึงอย่าพูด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 
อะไรกูหมายถึงอันนี้เฉยๆกูไม่ได้หมายถึงนั้น
มีควานบอกวิ่งเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
แม่เดือดร้อนเป็นที
ไม่แต่เข้ามาจริงๆนะเข้ามาจริงๆนะจริงสาบาน
สาบานจริงเหรอ
สาบานโดยค่าลูกเสือ
ไปออกเกมจ้าสาว
พูดจริงเลยล่ะ
แต่ผู้ชายเนาะ
โอ๊ย
อ้าว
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 ทำไมอ่ะ
กูปิงไงก็กูปิง
ปล่อยกูเหรอ
จะไปหาปล่อยแค่อีฮอตแล้วที่เหลือจะรอดเหรอ
โอ้โอ
ไม่รอด
ขอโทษทีพอดีกูอยากเล่นอันนี้เพราะว่ากูจะฝึกเล่น
มาช่วยแล้ว
ตัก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 
เอ้า
ไอ้อาร์ตจะเจอเฟรแล้ว
ไปบล็อกกูด้วยอีห่านี่
เอากูบล็อกแล้ว ไม่ กูมึงงงอยู่มึงเหวี่ยงแส้ไปนู่นกูก็เออคิดว่ามึงจะไปไง
มันไม่ดื้อมันไม่โดนไหนเฮียโอ้ยอีนี่ นอตัน เฮีย เจอกู นอตัน คนที่ดูคลิปนี้นะแฮชแท็กรณรงค์ แบนนอตันทุกชาติแม่งมาเล่นตัวผู้หญิงไม่หมด
กูอยากอะไรชอบ
เออ หัวเว้ย
อีมาช่วยกู
จดแล้ว อ้าว
โอ้ย
คุณนาย
ใครปั่นอยู่ไหมวะ ไออาร์ตยู ไอ้แก พูดได้สำหรับสกิลพูดได้ยังไม่เห็นกูมันจะไปหาน้ำหอมไม่ได้เลย
ลงลง ลงนรงค์นอตันไอ้นอก็
เฮ้ยมันชีน้ำหอมตรงนี้ชีน้ำหอมตรงนี้มาปั่นด้วยกันนะชีน้ำหอม
ลงนรงค์อย่าแวนนอตันนะเว้ย นอตันคนดี
ดีตรงไหนปล่อยแค่มึง
เล่นตัวไม่ถูกใจมันเนาะ
ยอมแพ้เลยคน ไปมอบเลยก็ได้ปะ
เออ
เล่นปะไปภูไปเล่นกันสองคนปล่อยอีหานนี่ไปคนเดียว
เออ
เอา เอามาฝึกเล่นจริงๆไหมเรากูก็ไม่ได้มีเจตนาที่แบบ
อุ้ยชีนอตันมาแล้วชี
จะมาด้วยเนี่ย
ไปนะปอผี
นอตันมาแล้วชีนอตันมาแล้ว
ไป พวกมีมดลูกทั้งหลายไป
ชีนอตันมาแล้วชีนอตันมาแล้ว
ตดใส่มันตดใส่มันกูบล็อกให้อยู่กูบล็อกให้อยู่กูบล็อกให้อยู่
มึงหนีได้เลยมึงตายเลยมึงตายเลยก็ได้มึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยมาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
จริง ยัง สาวน้อยสิงกูได้ไหมสาวน้อยสาวน้อยเอาหายหมดเลยเอา
กูสิงแต่นี้ได้อยู่กูสิงแต่นี้ได้
อยู่ไหนกันน่ะ
มันตาแดงเดี๋ยวกูช่วยนะ กูรอพักกระดาอยู่
แล้วมันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ปะดาอยู่
อีเหี้ยพอกูจะมาช่วยก็หนีกูอีก ถามจริง
แปด โดนนอตันโดนตดเหม็นไหม
เอามันไม่วิ่งเข้ามาเหรอ
เฮ้ยน้ำหอมเจหอมเจหอมสู้ดีๆนะ เจหอมสู้ดีๆนะเจน้องหอมสู้ดีๆนะ
ตบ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 
จูจี ตดไม่ได้ตดไม่ได้เหลือศูนย์เหลือศูนย์นะ ตีตองตีตอง
มึงประตูหน้าเปิดแล้ว มึงมาเลยประชุมมานี่มานี่มันอะมาหากูมาหากู
ไปดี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  เลย กูเลย
มา
หนีไปประตูหนีไปประตูหนีไปประตู
ข้างในประตู
ประตูหน้ามานี่
อุ้ย ไงที่มันเปิดแล้วอ่ะ
เออไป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 
อยู่ไหนวะ
อีเหี้ยมาช่วยฉันหน่อยสิมึงรอดูจังหวะก็ได้นะเอาจริงถ้าอาจจะไม่ทันหรอก
โอเคกูมานี่แล้วโอเคกูมาถึงประตูแล้ว
ไอ้กูช่วยเหลือเหรอ
เออเพื่อนอยากให้ช่วยเหลือ
เหนื่อยอ่ะ
นั่นเออเอาซะ
ชิบหายแล้ว
สองร้อยมึงรีบไปเลยมันช่วยไม่ได้ ถ้าช่วยได้ก็น่าจะอาจจะ จังวะ
อาจจะเสี่ยง
มันไม่ได้ไปเลยไปเลย
ไปเลย โอ้ย
ยอมแพ้เหอะแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
เออจริง
เออไอสัตว์ เรื่องมากนอร์ตัน
มันหมายถึงใครวะ
หมายถึงอีฮันเตอร์อะร่างฮันเตอร์ ปาทูปาทูเรามารณรงค์เล่นตัวหญิงเพื่อค่ะ
โอเคเล่นตัวหญิงเพื่อชาติ
เออเล่นตัวหญิงเพื่อชาติ
มึงตัวหญิง
ต้องมีวัน
มึงจะเอาตัว
ต้องมีวันไอเดนเขียนว่าเล่นตัวหญิงเพื่อชาติ
เอาดิ
โอเคเดี๋ยวกูในห้องกูขอเดี๋ยวกูขอแต่งเป็นตัวผู้หญิงก่อน
หญิงเพื่อชาติ
ใช่ แต่งตัวเป็นผู้หญิง
นี่มาแล้ว เล่นตัวผู้หญิงแห่งชาติ
นี่ อ้าวที่นั่งใครที่นั่งใครเออ เออก้มก้มก้ม
ทำไมกูไม่เห็นตัวเองก้มวะกูแหลก นี่ห่านี่เล่นสาวน้อย
ให้กูด้วย มึงคิดว่าปลูกอย่างนี้คิดจะเป็นนอร์ตันเหรอวะ
อืม
โอ้โห กูปลูกเป็นนอร์ตันได้หมดเลยเหรอวะ ทำไมกูต้องมาเป็นชายผู้โชคดีเรื่อยๆหรือวะกูถามจริง เฮีย กูขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะเว้ย
เล่นตัวผู้ชายได้แต่เลือกตัวผู้ชายที่แบบ
ฮะ
ตัวผู้ชายที่แบบ อ่ะไม่มีคนเราอยู่แล้วอะ
ไหนบ้างวะ อ๋อนี่เหรอ โอ้ยแต่บัตรฟรีกูไม่เหลือแล้วอะ ใช้ไปเถอะ ไม่มัน
ก็หลีป้อแป๊ะ
ป๊อแปะเหรอ
จ้าป้อแป๊ะ
ป๊อแปะ
ป้อแป๊ะเอง
มึงเอานักโทษได้ไหมมึงเอานักโทษได้ไหมนักโทษอะเอา skin ปกติได้ไหม
ไม่เอาว่าจะเอาป้อแป๊ะ
มึงถ้ามึงใช้ตัวเนี้ยไอ้นี้อู้ โอ้ย
ไม่แล้วแบบเล่นๆไงไม่ต้องซีเรียสเยอะหรอก
ไม่หมายถึงว่าถ้าอยากให้ถ้าใช้ตรงเนี้ย ถ้ากูใช้ตัวเนี้ยให้ใช้นักโทษ เพราะว่าพอกูใช้ skill ปุ๊บมันจะได้ไวทั้งคู่ไอ้แบบเชื่อมเครื่องมันจะได้เชื่อมทั้งคู่ไง ปั่นเร็วขึ้นสอง
แล้วโป๊กแป๊ะเป็นตัวอะไรตัวจุกเหรอหรือว่าตัวปั่นหรือตัวอะไร
เป็นตัวปั่น กึ่งจุกอ่ะเอาง่ายๆตัวปั่นกึ่งจุก
แต่เห็นบอกว่ามันพับไม้ช้าไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่ะแล้วมันเป็นตัวจุกได้ไงวะ
มันเป็นสายวนอะ
อืมมันวนยังไงวะเดินก็ช้า
ตัว
มึงกดเอาไม้เท้าดิกดเกิดมาเท้ากูไม้เท้าดิกดดิกด
เต็ม
มิชิโกะ
เคอิชาอยู่ฝั่งตรงข้ามกู
แล้วถ้าเรากดไม้เท้าเราเต้นมันจะเห็นเราไหม
ประมาณ 10กว่าร้อยเมตร ไม่เห็น เห็นป่ะอาร์ต
ไม่เห็น
อ่ะป้อแป๊ะเดี๋ยวป้อแป๊ะขอไปป่านก่อนนะ
อืมมึงต้องกดเรื่อย
ป้อแป๊ะขอไปปะเกาะนะ
อ้าวแล้วกูเป็นตัวแก้ทางเกชาด้วยเนี่ย
มึงตัวอะไร อ๋อ
อืมเดินบ้าแปะมือตื้อเต๋อหมดเลย
โอ้ยน้ำหอมฝั่งตรงอยู่ฝั่งใกล้ๆกู มึงอย่ามาตรงนี้ เกชา skin ไม่มีอะไรมากธรรมดา เฉยๆชี้ไม่เห็นกูด้วย ปอกแป๊กไม่เท้าคอได้ยังลองคอสิมันอยู่ไหนแล้ว
ปิ้ง
เอออาร์ตตัวนี้ไม่สามารถใช้กับประตูได้ปะ
ตัวอะไร
นักสำรวจอ่ะ มันสามารถใช้กับประตูได้ปะ
ประตูอะไร
ประตูทางออกอ่ะใช้ได้ปะ
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
เวลาเราแบบขุดหาพวกแบบ
อ๋อใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้โอ้กูต้องรีบใช้เลยนี่นาโอ้ย โหปุ่มตัวนี้ก็ยังเล็กอ่ะ
ปอแปะปอแปะขอแปะป่าที่อื่นก่อนหน้าตรงนี้มีผี
มึงถ้าเป็นตัวปั่นจริงมึงก็ไปปั่นตรงที่ผีอยู่อ่ะ
เออ
น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนมึงถ้ามึงเล่นตัวปั่นจริงๆอ่ะคือมึงต้องมั่น
เกชาน่ากลัวมากเลยเกชามีนามว่าผีร้ายเจ้าปัญหา
กูมาเต้นตูดสเกชาอยู่
เกชาว่าไง
ประตูเครื่อง ประตูเครื่องไหนนะที่มึงปั่นต่อเหรอปั่นค้างไว้ปะ
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้22%แล้ว
เออก็ปั่นกับยาแล้วกันเนาะ งั้นกูหาสมบัติก่อนแป๊บนึง รีบ อ้าวอ้าวนักโทษเอานักโทษนะเอ้ยขโมยขโมยขโมยไปช่วยเร็ว
อุ้ย
ขโมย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 
ไหน
เฮ้ย
คือ
มันมากูอ่ะ อย่ามามาปอแปะนะปอแปะเป็นแค่ช่างตากผ้าเอง
ก็ช่างแม่มันดิ ก็แค่มาร์กป่ะ มึงกดดิกดอันนั้นดิ
ว้ายเกชาพุ่งมา
โอ้ยเน็ตปิงอีก
ช่วยด้วยมึง
มึงก็จุกไว้ก่อนวนๆน่ะแต่วนเยอะ ฉีกๆบ้าง กะหรี่ป๊อกแป๊ก ทำอะไรลงไป
เชี่ยเชี่ยเชี่ยพุ่งมาได้ไงพุ่งมาได้ไง
เอาจริงนะ เอาจริง มันพุ่งมาได้
กูรู้มันพุ่งแบบไม่ให้ตั้งตัวกูไม่เห็นผีเสื้อมันด้วย
เอาจริงนะ ประตูมันเป็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นผีเสื้อมันก็พุ่งมาได้
โอ้ย นะ ปิงงับตัวเองงับมาช่วยคนอื่นหน่อยงับ
มึงเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วเครื่องที่กูปั่นเมื่อกี้ไอ้ที่มันอันนั้นอะอะไรวะเออเครื่องที่อยู่ใกล้ๆกูอะ
ปั่นไปเลยงับ
ใครส่องไฟฉายวะ โหว้ามาจากไหนวะ วิ่งวิ่งวิ่งอะปะแปะอะปะแปะ
ไอ้ฮอต
จะปิ้นไม้เหน่ง
ไปไปป๊อก
โอ้โอ้โอ้ไอ้เต้ากันอย่าตี
1% 1%ก็ให้มึงเลย ให้ช็อตไป ช็อตไปเต็มสุดขีดเอาไปไปปั่นเอง เอาปกแป๊กมึงมาปั่นไปปั่น
เต้าเกชาอย่าทำกันเลย
โอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอเคออกน้ำหอมออกเออน้ำหอมออกแล้ว
เอ้า
จุด
ว้าวไอ้เต้าเกชาไอ้เต้าเกชา
อืม น่ากลัว ปอแปะไม่อยู่แล้ว
ดูได้ไงวะ
ว้าวกูไม่ได้เลยกูไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย กูเดินตีไอ้เต้าเกชา
หือ
อ้าวลบหมดเลยเหรอ โอเคมึงประตูเปิดแล้วฝั่งนี้
ยิงปืนปั้ง
มึงตาแดงเหลือกี่วิตาแดงเหลือกี่วิ
เจ็ด
ดูบนหัว
โห60วิ
กูไม่ได้เอา perk มาปะวะ ทำไมกูไม่เห็นอ่ะ อ๋อขโมยมึงสามารถแซมแซมมาช่วยกูได้บ่
กำลังไป
เกชาคนนี้ไล่มวยนะ
อุ๊ย
โอ้เทเอ้า
เอ้า
มาเทเลมึงไม่เห็นเหรอ
กูไม่เห็น
เอา โอ้ย
ไม่กูนั่งอ่านแชทอยู่กูมองไม่เห็น
อีควาย ว้าวเอ้ย
อุ้ยเหลือ9 วิ8 วิ7 วิ
อามึงมาหากูหน่อยอาอา
กูเด็กปิง
อีเหี้ยพลิกเกมไหมเนี่ยไม่น่าพลิกเกมไหม
กูเน็ตปิ ง กูเน็ตปิงไหม
ไม่ไม่ไม่ อามึงมียัง
ไม่รู้
อุ้ยอีกาบินผ่าน
ยังน่าจะยัง อาจจะ
คือตาแดงหมดยัง
ไอ้ปลาทูแม่งอีเหี้ยทำแต่เหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้
กู
ตาแดงหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อีเหี้ยนึกว่ามันจะตีแล้วโอ้
แม่งไอ้ปลาทูทำเกมพังเลย
เอา
มึงจะอ่านแชทหรือทำอะไรมึง
ยืนรอ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มึงเล่นปกแป๊กน่าจะไม่เหมาะมึงไปเล่นไหนก็ได้นักโทษกูบอกมึงเล่นนักโทษ
ไม่ กูบอแปมันก็แกะเกือบรอดอยู่นะแต่ว่าถ้ากูไม่ติดอ่านแชทอยู่อะ
ก็ไม่รอดเพราะเพื่อนไงมันตัวปั่นสองเลยก็ปั่นเร็วไปด้วย เออ
เป็นนึงทุกคนกูออกกันนะ
ไปไหนอะ
ไปตื่นแล้ว อันทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย
ฮะ